โอ้ย ปาดเศร้าออกมาเนี่ย กินหญ้านะโอ้ยกินบ่ได้ดอกหญ้านั่น อืม เอาม้วนม้วนอุ้ย สวัสดีค่ะเขาขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพังหางดีนะคะโอ้เจ้ามิ่งทำอะไรมิ่ง ไปเขาคอกเขาคอกลูกเขาคอกไปไปตื่นเลยตื่นเลยอื้อไปแล้ว ไปแล้วอื้ออื้อ พ่อใหญ่พริกกระเฮ็ดผึ่งวึงอยู่ โอ้ยอื้ออื้ออื้อ อืม อุ้ยเอา โอ้ย เอา ไปแล้วพ่อใหญ่พริกไปแล้วอื้อ อื้อ เอาจะไปเข็นรถติเอาเข็นเข็น เข็นรถให้พ่อเบ้างนั่นเห็นบ่เข็นเงินจะไปทำลายบุ พุ่น พุ่น ไปทำลายแล้วอืออือ เตะบอลลูกเตะบอลไปเตะบอลเออเอาเอาแลนน้ำบอลพุ่นอ่ะ โอ้ ว้ายอู้ เออแน่ เออเออโอ้ยขาออด เออเอา ไปแล้ว อ้า โอ้ย ทั้งคนทั้งสร้างว่าเมื่อย ทั้งคนทั้งช้างละเอ้า ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ หาเนี่ย โอ้ย กายบอน ผมกายบอนครับอีแม่เอ้ย อือ อือ อย่าอย่าไอ้ยาไปไหนไปใส่ว่าไป เอออีพ่อไปแล้ว มึงขาเพิ่น ซื้อใดซื้อนั่นล่ะครับผม อือ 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 เอ้ย มาพ่อหลุมแล้วบัดนี้หลุมมีน้ำพร้อม หาปลาตีเอา หาเบิ้ง จับปลาขอนเบิ้งเอา เอา เออเอาบน เอาบนลูกลาบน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 เบิ้ง อืออืออือ ขาหลังเด้อ อืม อะม่วนซื่นม่วนซื่นแล้วผม <laughs> ไปแล้ว อือ ไปแล้วอือ แม่ อุ้ย อุ้ยอาลาชีวิตปลา เวียดนามหาปลาติลูก ปลาคอน หนานี่กับปลาคอนอยู่แล้ว ว้ายบอบอบอไปไปไป อือ ว้าย อือ อือไปไปไป ไปเร็วหาแม่ไป หาแม่ไปเร็วเร็ว เอ้ย เออ ไปไปหายพ่อเร็วเร็วเร็วเขาคอกเขาคอกมิ่ง เว้ย เป็ด ดูไก่ก็ได้ เนี่ย โอ้ นี่ เอาตัวป่วนตัวป่วน ว้าย แดดเมื่อยทั้งคนทั้งสร้างแล้ววะ <laughs> ตัวหน่อยก็ กินนมแล้ว เพิ่มพลังเพิ่มพลัง ว้าย มาแล้วผม <laughs> เนี่ยออกได้บ่ ผมจะออกได้บ่ครับผม โอ้ย เมาทั้งเจ้าทั้งข่อยละเอ้า เลย ไปแล้วไปอีกแล้วไปอย่างมาจะไปเพิ่มพลัง โอ้โห เฮ้อ เขาคอกแล้วผม ออกมาป่วนโดนแล้วเขาคอกเลย <laughs> อือ เมื่อยบ่ อ่า อาเตะวันเล่นบอลกันลูก อือนี่งอสักกระเทียมซะเนาะ อุ้ยเอาบนเอาบนลูกเอาบนเนี่ย เออ อือ อือ อืมแน่ อืม อืม เป็นจังได อ่ะสุดยอดไปเลยเอาให้ผมเหนื่อยสุดยอดไปเลยครับ <laughs> อามิ่งครับมิ่งครับ อืม ผมขั้นละบอ เด่นจนว่าอัน <laughs> เอาถู ถูแห้งหลายมันสิขาดเด้อ หนังเจ้าสิขาดเด้ถลอกเด้ หนังอ่อนๆนี่ อื้อ โอ้ย ปาดเศร้าออกมาอย่าง กินยานะโอ้ยกินบ่ได้ดอกยานั่น โอ้ย อู้ อู้ อืม อืม มันรู้สึกว่าสิสูงขึ้นแล้ว โอ้น โอน อือ อ่าบน <laughs> เอาบนสูงสูง ระวังเขาตาเจ้าของเนี่ยละบนนั่น บนสูงสูงมันยังสิว่าเขาตาเจ้าของเด้อผมเด้อ อืม เอาม้วนม้วนอุ้ยอืออือ อือ อุ้ยเออเออ บุย เป็นบาวแล้วพุ่นพุ่น ปุ้ย <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แม่พังหางดี พายน้อยมีมงคลแล้วก็คุณตาพริกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ